คุณรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงแล้วไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เยอะเงอะงะแล้วนะ
ไม่คือครั้งนี้นะไม่เชิงรู้หมดแต่พอจะรู้ทางหนีที่ไล่แล้วก็วิธีการแก้ปัญหา
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดผีเด็กวิ่งมากระพริบกระพริบอย่างนั้นมาอีกอ่ะกูต้องทำไงไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้วนะ
เฉพาะหน้าต่างๆ <laughs> ไม่มีอีกแล้ว <laughs> คือจริงๆเราไม่ควรแอบงั้นเว้ยเหมือนผีมันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนั้นน่ะมันจะมาฆ่าเราไง คือเห็นในเส้นแดงๆป่ะไอ้กราฟอะกราฟเส้นแดงๆอะถ้ามันขึ้นถึง10อะคือผีมันจะไล่ฆ่าเราเว้ย
ถ้าเราไม่ได้ดูเราดูไม่ได้
มันก็อย่างที่บอก มันเออใช่มันต้องมีคนดูรถคนหนึ่งไง
งั้นผมอยู่บนรถเอง
ไม่เอาไอ้สัส ไม่เอา
อ้าว
ใครจะกล้าเข้าไปคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
เออ ค้นพบว่าผีชนิดใดที่เรากำลังติดต่อ ให้สมาชิกในทีมของคุณเป็นพยานในเหตุการณ์ผี
เออ ใช่ก็คือเหมือนต้องเจอผีด้วยกันเนี่ย
จับภาพของน้ำในอ่างล้างจาน
เออน้ำสกปรกไง
ป้องกันผีจากการล่าสัตว์
ท่าพาเลท
ด้วยการทำเหมือง
<laughs> ไปซะตรงเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยงงเลยกู
ไม่ใช่ป้องอันนี้ไงหมายถึงว่าเราต้องมีสิ่งที่แบบ อะไรอะไม้กางเขน
สิ่งไว้ป้องกันผี จาก
ใช่ป่ะ
คือตรงนี้เป็นเหมืองแร่ใช่ไหมไอ้เหี้ยไปดูก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไงก็คือว่าเราต้องมีไม้กางเขนเว้ยอันที่สี่แต่เราไม่มีเงินซื้อไงไว้ป้องกันผีอะภารกิจนะ คือสิ่งแรกเลยเราต้องเอาอันนี้ไว้คุณเบมนี่สำคัญมากผมไปดูมาแล้ว
อันนั้นเราไปคุยกับผี
นี่แล้วก็ถ่ายรูปโอเค สามอย่างครบละ
ตอนนี้ตรวจจับผี
สามอย่าง
งั้นผม เอา ไฟฉายเหมือนเดิม ไม่เดี๋ยวพอจับสัญญาณได้ปุ๊บก็ตั้งกล้องแล้วก็มาดูกล้องกัน
ใช่ใช่ไม่แล้วดูคือคนข้างบ้านนี่ไปไหนกันหมดเนี่ยสัตว์ไฟมืดตื้อหมดเลย
นอนแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> นอนกันหมดแล้วเหรอ
มึงหยิบกุญแจมายัง
ยัง โอ้ไม่เตรียมพร้อมเลยจะล่าท้าผีทั้งที
ไอ้เหี้ยนี่อะไร
เอ้ยเปิดแล้ว เฮ้ยคุณเบม โอ้ยเฮียนึกว่าหายไปไหน เอานะผมเปิดเลยนะ ไอสัตว์เปิดมาเจอครัวกูงงเลย โอเคมา ที่สุดของบริษัทแลมนะตอนนี้เราจะเป็นทีมเวิร์กมากกว่าเดิมไหมเปิดไฟ ใช่ครับตอนนั้นต้องเปิดไฟเออเห็นไหมอ่ะ
พอไฟกระพริบเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเออ
ใช่ใช่รู้ว่ามันมาเว้ย นี่ กูไม่กลัวแล้ว เฮ้ยกุญแจเจอกุญแจเว้ยเบม
เดี๋ยว ตั้งกล้อง
กูเก็บแล้วกูเก็บแล้วกุญแจอะไรไม่รู้เว้ย หามุมตั้งกล้องดีๆนะ
กด อะไรตั้งกล้องวะ
คลิกซ้ายคลิกซ้ายเอ้ยคลิกขวา เอ้ยเออคลิกซ้ายคลิกซ้ายหมุนหมุนหมุนอะ เร็วๆมี5 นาทีไหมเพื่อติดตั้งของต่าง
ไหนอ่ะกดจีมันโยนไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยเกมเมอร์ด้วยว่ะนี่เราอยู่บ้านเกมเมอร์ <laughs> โต๊ะเกมเมอร์
โอเค
<laughs>
โหรูปอย่างหลอนเลย
ไปผมได้กุญแจมาดวงหนึ่งไอ้ดอกหนึ่ง ไม่รู้เขาอุ๊ยเฮีย เอา โอ้โห ก็คือไอ้เฮ้ย ไอ้เฮีย ไอ้สัตว์ตกใจแล้วขนลุกเลยเฮีย
เออ มึงโกหกแล้วไอ้สัตว์
โกกเฮียเลยสัตว์กูกำลังคิดเลยไอ้เนี่ยที่กูถืออยู่อะ
เออ
ที่กูถืออยู่อะคือมันต้อง
เออนี่ไงนี่ไง
คือมันจับวิญญาณได้เลยนะไหมหรือว่าต้องรอให้ผีมาก่อน ถึงจะจับได้ไงกูไม่รู้ไงอันนี้
ไม่พอมันดังปิ๊บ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 เนี่ยแสดงว่าตรงนั้นอ่ะมีขึ้น
อ๋อผีมันอยู่ใช่ไหม
วิญญาณ ใช่มันมีอะไรที่แบบพลังงานอ่ะ
อ๋อมารีบ
นี่ไม่ใช่
รีบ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 เว้ยตอนนี้ ใต้ดินเดี๋ยวค่อยชั้นสองมาดีกว่าป่ะคุณเบบ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเสียงอะไรดังปี๊ด
รีโมทกูรีโมท
ไหน
ทางนี้ทางนี้
ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้เหรอนี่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 
เฮ้ยไปเอากล้องเอากล้องเอากล้องก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวคุณเบมอยู่ข้างบนแน่เลยว่ะ นำดินำดิ
โอ้โหไหน
ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนคุณเบนนำดิ นำเร็วเร็วเร็วไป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  หาที่ก่อนหาที่เกิดผีก่อน เปิดไฟเปิดไฟ อ้าวมืดหมดเลย
เอาไฟไม่ติดด้วย
คุณเบม
ไอ้เหี้ยมึงส่องไม่ได้อีกกูจะวางกล้อง
คุณเบม
มึงเอาไฟไปดิ
ไม่ มึงนี่เสียงเดินไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ย
กูจะวางกล้อง
คุณเบมไอ้เหี้ยกูไม่เห็นอะไรเลย ผมว่าเราต้องไปเปิดไฟก่อนคุณเบมเปิดไฟก่อนแล้วก็ไปหาจุดที่ผีมันเกิด ต้องลงใต้ดินต้องลงใต้ดินก่อน
อันนี้คือไฟดับหมดแล้ว
ใช่ใช่เราต้องไปเปิดสวิตช์ใต้ดิน ไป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 
มึงปิดเหรอ
ไม่ได้ปิดเออกูปิดเอง ดึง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  โอ้แย่มากไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยไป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 เร็วเร็วลงไปดิ
ไม่ดี ช้ากว่านี้ไม่ได้
กูเบมมึงลงมาดิ หันหลังดิส่องไปนู่นดิ หาไฟหาไฟ
กูหาอยู่นี่ไอ้เวน
นี่เจอแล้ว
ก็ได้
เอาเปิดไฟเปิดไฟหาสวิตช์เปิด
กูหาอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
เออกูเป็นมึงตั้งกล้องไว้ยัง
แชมป์ แชมป์
ฮะ อะไร
อยู่ๆเลื่อยมันก็หล่น
เฮ้ยผีโยนของเหรอ กูเป็นผีโยนของ กูเป็นมึงออกก่อนออกก่อนมึงตั้งกล้องแล้วใช่ไหม
ใครปิดประตู
กูปิดเองกูปิดขึ้นไปขึ้นไปเร็วเปิดดิ เฮ้ย ถึงเดิน ไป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 
ทำไมอยู่ๆของหล่น
ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน เราไปตั้งสันนิษฐานก่อนว่าเป็นผีอะไร เอาก่อนเอาก่อน เออเปิดไฟ เปิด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 อะไรดู
นี่ออกดิ
เฮ้ย
อะไร
ห้องนี้เหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยคุณเบมส่องดิ ห้องนอนเหรอ โอเคคุณเบมเราจะสื่อสารกับผีห้องนี้นะ
เฮ้ย
อ้าว
อีกแล้ว
เดี๋ยวเรากูถามก่อนWhat's your name? What's your name?
เฮ้ยมีเสียงมึงด้วยอ่ะ
Where are you? Where are you? Talk to us.
ฮะ โทมัส
Talk to us. Where are you? เฮ้ยผีมันชื่ออะไรวะ ไอสัตว์ดับอีกแล้ววะต้องไปเปิดอีกแล้ว เฮ้ยของตกเหรอ
ของกูเนี่ยกูหยิบมาค้อน
แม่งกูไม่เห็นอะไรเลยวะแม่งไม่มีไฟอ่ะ เดี๋ยวกูเรียกก่อน จอร์จมาติน จอร์จมาติน What's your name? Where are you?
Where are you Where are you <laughs> มึงอะอยู่ไหนไอ้สัตว์นี่อ่ะตอบกูดิ ไอ้สัตว์งุนหงิดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัส เสียงเป็นคลื่นเลย
<laughs> ไอ้เวน
ไปพูดตรงโต๊ะมันดิหรือไม่ก็ในห้องมันนะไอ้เหี้ย
ตอนเล่นเกมเหรอเมื่อกี้
เออต้องพูดตรงที่แบบ ที่ที่มันน่าจะอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
มันหนีไม่ได้มันหนีไม่ได้นะตรงนั้นอ่ะ มันต้องไปหาจุดเกิดมั้ยเอ้ยมึงจะปิดไฟไหมกูไม่เห็น
ไอ้เหี้ย ไฟไม่ได้ปิดไอ้เหี้ยไฟมันปิดเองลงไปเปิดไฟเรา
เฮ้ยคุณเบมเสียงของตัวอีกแล้ว คุณเบม
เฮ้ยเฮ้ยไฟกูเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไฟฉายกู เปิดประตูดิเหี้ยเปิดเร็วประตูล็อก
ประตูล็อกประตูล็อก ประตูล็อกประตูล็อกคุณเบม
เออกูรู้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนอีกแล้วไอ้แชมป์
เฮ้ย
กูโดน
เฮ้ย
กูโดนอีกแล้ว
เฮ้ย หาไม่เจอ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์ใจแทบสลาย ไอ้คุยมึงตายเหรอ
กูอีกแล้ว
เฮ้ยต้องมาไงวะ
ไม่รู้กูยังไม่เห็นตัวเลยไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยจิตแป้วเลยคุณเบม โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยมันเดินมาจากลงมันลงมาได้มาไอ้เหี้ยแล้วเครื่องไอ้กูเบม เครื่องกู มึงดูไหมเครื่องกู ไอ้เครื่องที่ผีมันมาแล้วมันจะตีดอ่ะเห็นไหม แม่งไม่ร้องเลยเว้ย
ไม่ได้อะไรอีกแล้วอ่ะแชมป์กูตายอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ทำไมมึงโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ก็มึงไม่ลุยอ่ะ
มึงเอาไฟฉายกูดีกว่า ลองไหมมึงลองสื่อสารกับผีโอเคปะลองสลับหน้าที่กัน